สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกๆท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติฟิชชิ่งครับใน อี พี ที่สามร้อยสิบเอ็ดครับผมหน้าคลองแถวหนองก้างปลาครับผมมากับน้ารองครับวันนี้ดักกุ้งไว้ห้าหลังครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า จะได้สักกี่ตัวครับจะหาบหรือจะแห้วคอยติดตามรับชมครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งครับ อี พี ที่สามร้อยสิบเอ็ดครับหน้าคลองหนองก้างปลาครับคอยติดตามรับชมครับ
ใช่ ตรงเนี้ยเนี่ยครับ ตรงข้างในเนี่ย เข้ามาสะพานไอ้ตรงมาเข้ามาตรงปากร่วมเนี่ยเข้ามาหน่อยมันจะมีไอ้อพาร์ตเมนต์ตรงไหนหน้าตรงนั้นน่ะเข้าไปตรงซอยนั้นน่ะ
นั่นแหละ ทางไปอมตะไปคอนโดเจริญศิลป์คอนโดบอวินน่ะ
อ่าครับ
หมู่บ้านพัดสอนน่ะ
ญี่ปุ่นเดินกัน ผมเล่นไม่เป็นนะชิงหลิวผมว่าอุปกรณ์เยอะ
เยอะครับ ปัญหา
<laughs> อุปกรณ์มันเยอะ
องค์กรเยอะจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะถ้าเราไม่ อยากสบายอ่ะนะเออก็ไม่มีอะไรเบ็ดคันเดียวแล้วก็หน้าสายแค่นี้เองทุ่นดอกสองดอกจบ
ครับ
ลากลากลงอีกแล้วโอ้โห
นี่แหละนี่แหละตัวดีดิ
โอ้นี่เหรอปลาอะไรวะเนี่ย
นี่แหละนี่แหละปลาตัวนี้แหละเนี่ย
เหรอ
โอ้ปลากระโห้อะ
เออ
เคยเห็นไหมปลากระโห้
โอ
เรียบร้อยสิครั้บวิ่งสิครับ ใหญ่ด้วยเป็นไง โอ้ โหมีด้วยนะไซส์นี้ ไงมีไหมไซส์นี้มีเห็นด้วย
อืม
ฮักเหรอ
โอ้โห มันเกิน action มาเลย อืม เสียของเลยครับ ว่ามันติดล่มเลยเหรอ จมเลยเหรอ
เป็นไง
อ๋อมา
สวยๆปากแดงๆ
แล้ว ปากแดงแดง
มาละเริ่มเข้าฝูงแล้ว
เอาละครับโอ้โหตัวสวยมากครับผม
ว้าว
หาที่ไหนได้ครับแดงๆอย่างนี้ครับ
แก้มสวยด้วยนะแดงๆเนี่ย กินตอนเย็น
ครับ ตอนนี้ก็จะบ่ายสองแล้วครับผมมาลุ้นกันอีกสักยกครับผมว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมพอได้ไปสี่ห้าตัวนะครับผม
อื้อหือสวยสวย มาละมาละ
มาแล้ว
หลังจากที่รอครึ่งวัน
มาแล้วรอครึ่งวันตัวที่สองมาแล้วครับตัวที่สอง Oh no!
อืมมาละมาเป็นละลอกละลอก
โอ้ เกี่ยวนี่ว่า เกี่ยวก็เอาวะ
ลงกระชังได้หมด
แต่ว่าแม่งอย่างเขี้ยวนะเนี่ยป่า ผมตอนนี้ก็ใกล้มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้นะครับใน อี พี ที่สามร้อยสิบเอ็ดครับกับน้าชาติฟิชชิ่งครับผม มาแถว หมายของน้ารองนะครับผมทีมงานหลิวงบน้อยนะครับผม น่าจะคลองหนองก้างปลานะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับผม นี่น้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับศอกประมาณศอกเดียวนะครับผม ต้องใช้ทุ่นเล็กนะครับผม ก็พอได้ตัวไปครับถึงจะไม่หาบก็ก็ไม่แห้วครับผมวันนี้ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้ารองมากๆนะครับผมที่พามา ตกหมายใหม่ๆนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับตอนนี้ก็เก็บของกลับบ้านแล้วครับใน อี พี ที่สามร้อยสิบเอ็ดกับน้าชาติฟิชชิ่งครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับใน อี พี ที่สามร้อยสิบเอ็ดครับนะแถวคลองนะครับแถวหนองก้างปลานะครับผม วันนี้มากับทีมงานหลิวงบน้อยกับน้ารองนะครับกำลังเก็บของอยู่ครับผม วันนี้ปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับพอได้ปลาไปครับอันนี้รวมกับของน้ารองด้วยของผมด้วยนะครับผม พอได้ ไปกินครับผมมื้อเย็นครับผม อ่า ถ้ามาก็น่าจะมาวันธรรมดาครับผมวันนี้ปลาไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับผม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกับน้าชาติ Fishing อี พี ที่สามร้อยสิบเอ็ดครับผมแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ